รับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอวิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยาชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการไฟยเย็นพบประชาชนม,มันทำไมมีข้อแปลกว่าทำไมเขามีคนเดียวถ้าไมมีลูกชายคนเดียวโอเคว่าเลือกไม่ได้แต่บังเอ,อิญมีคนเดียวเพราะฉะนั้นเขาถึงจีบคนเดียว ถึ้งก็ต้องเอาหลานมาแต่งเอาโสมมาแต่งไงโสมแต่งกับลูกชายตัวเองเพื่อจะคุมเออสมมุตินะครับสมมุติเสียตายก่อนที่พ่อเขาจะเสียเหลือเหลือผู้หญิงสามคนแล้วใครจะได้ขึ้นอนะอย่างเงี้ยสมมติสมมุติมมตเขาก็คงจัดการไม่ยากก็คงตามลําดับฐานันดรก็คือ,อว่าประเทศเป็นถ้าบังเอิญเสียโชคดีนะพรุ่งนี้เป็นเอตดตายซะก่อนด้วยโรหิตเป็นพิษนะป<ม>ระเทศก็ขึ้นเป็น เขามีการรักษาที่สุดยอดอยู่แล้วจะไปเขาไม่ตายแล้วแต่ตามหลักเขาควรจะตายก่อนเพราะว่าเขาไม่แข็งแรงบังเอว่าเขาไหวตัวทันภกษาเยอรมันภาษาสเปะกาชาติก็ไม่ได้เขาเป็นเอ็ดเี่หนุ่มๆไม่ใช่หรอครับทำไมเขาอยู่มาได้ถึงไปไม่ใช่เป็นข่าวลือหรือเปล่าเขาไม่ได้เป็นเอ็ดฟังดีๆนะเขาไม่ได้เป็นเอ็ดครับเขาไม่ได้เป็นเอ็ดนะเพราะเอ็ดนี่คือภูมิคุ้มกันบกพร่อง แต่เขาฉีดพุกับประจาเพราะไม่บกพร่องอย่างที่คุณจอมพูดไม่ผิดเขาฉีดประจาเขาไม่บกพร่องไงเขาก็เลยอยู่และอย่างเขาต้องอยู่ในที่เย็นๆเขาต้องอยู่ธรรมชาติปลูกสตรอเบอรี่เชอร์รี่ครับเพราะคนเป็นโรคนี้มันอยู่อย่างนี้อืมอีกอย่างนึงก็คือว่าน้องสาวเขาเนี่ยหงอครับเป็นคนหงอกลัวพี่พี่มันเยี้ยมความไปทุนน้ำจริงนะเสียมันเป็นดีกว่าถ้าคุณดูมาเดินดูนะดูปุ๊บอย่าคิดว่า ดูความประพฤติดูรูปแบบนะไอเสียมันหน้าตาดีกว่าถึงแม้ว่าจะตอบหน่อยนั้งประเภทเป็นกระมากหน่อยนะเพราะเชื้อมันแรงเลยนะแต่ว่าเทียบกับน,น้องแล้วมันดีกว่าน้องเน,นี่ยมันอ้วนเกินไปแต่ว่าร็ที่ยมยั่นแย่แต่ว่าภาพลักษณ์ในเรื่องการทํางานหรือในเรื่องบุคลิกอะไรหลายๆอย่างคือพระเทพก็ดีกว่าในสายตาดีกว่าคือมันจเจริญตามแบบพ่อคือการสร้างภาพเสียสละอ๋อครับการสร้างภาพไปมันทุกงานเลยคือคนไทยอย่างนี้นะครับอืม คนไทยเนี่ยยิ่งเห็นมากยิ่งหลักมากคุณเป็นสสมีหน้าที่เดียวนะใครงานบวชงานแต่งงานท้าวคุณไปมาทุกงานเป็นบรลลิทเป็นบรลลิตเออเหมือนอย่างกับไอองค์อาข้ามพ้บูลเนี่ยถ้าคุณอยู่แถวบางกอกน้อยนะมีใครตามจะไปทุกงานรู้จักรู้จักมันก็จะไปคุณเป็นเสื้อแดงเสื้อหายมันก็ไปทั้งนี้มันเป็นประพิธีปัดมันจะเกาะติดพื้นที่เนี่ยมันจะไปทุกวันทุกวันทุกวันเห็นหน้าเห็นตา คนไทยเป็นคนขี้เกงยจเอ้ยงอเข้ามางานศพพ่อลามาลงแม่เรามันมีบุญคุณอะไร้างมันมีบุญคุณสร้างคนในชั่นเพราะนั้นมันเกาะติดพื้นที่ประเทศก็เหมือนกันครับมันออกทุกวันคนเห็นทุกวันเอามาแล้วโอ้ไม่ดีมาโดยสรุปง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยก็คือเสียได้เป็นแล้วก็เสียกับประเทศช่วยกันทางานเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้สถาบันกษัตริย์อยู่ต่อใช่ไหมครับคนพวกนี้เขาไม่ได้โง่ครับเขามีระบบระเบียบมีวินัยเขาทรงกลมนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไปทุกคนเพราะว่ามันต่างคนต่างทํางานอย่าไปจับผิดว่าทําไมขี่จักรยานไอ้ประเทศไม่มามันคนละงงานมันก็ไปทำอย่างอื่นไอ้นี่มาบางงานก็มาร่วมกันครับบางทีมก็ช่วยกันแต่ว่ามันต่างคนต่างทํางานโดยเพราะประเทศขยันมันต้องดูแลพละก้อนตรงนู่นตรงนี้ตรงบัญชงบัญชีเนี่ยมันเป็นคนขี้เหนียวงกมันพ่อมันนั่นแหละมันถึงดูแลทรัพย์สินไงเพราะมันไม่เคยใช้เลยแม้แต่วีก็ไม่เคยซื้อน้ํามันก็ไม่เคยซื้อใส่พรามันก็คือเป็นคนอย่างนี้เป็นคนงก คเค็มเหมือนพ่อเขาไปอยากจะได้งอ<ห>มาดังนั้นนี่นะคือมันเป็นถุงถังไอเสียไม่คิดจะแยกงัมึงดูแลไปเลยแล้วอยู่กูจะมาถ่ายมึงเองครับเพราะว่ามันไม่มีลูกอ่ะประเทศไม่มีลูกนะครับไอนีอ้มันมีลูกมึงกินผมก็ไม่รู้นะแต่ผมไม่เชื่อแล้วมีคําถามหนึ่งถ้าเกิดมีการเปลี่ยนภาชัชสมัยมีเสื้อแดงบางส่วนที่เชื่อว่าทัสเซียขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจะช่วยแก้ไขหนึ่งหรือสองหรือเปลี่ยนปรับปรุงสถานะสถาบันกษัตริย์ให้ดีขึ้นอะไร ที่สมัยก่อนพูดเรื่องนี้กันเยอะคุณลุงคิดว่าไงเป็น<ง>อย่างนั้นไหคิดว่าเสียจะทำเงินป่มมันมีความเป็นไปได้เพราะว่าอาจจะว่าเสียเรียนเมืงน,นอกเสียเน้นแต่ผู้หญิงเสียไม่เน้นการเมืองเน้นแต่การมุ้งนะเสียมันไม่สนใจอะไรใครให้เงินมันให้กูได้มีเมียใหม่ๆกูโอเคแล้วเป็นไปได้แต่โดยระบอบมันแล้วเนี่ยไอ้ระบอบพวกนี้นะตอนนี้เนี่ยมันทําไมต้องการทําไมถึงมียึดอํานาจถึงไปต้องแก้แข่งประเทศ เพราะมันไม่มั่นใจไงคือเสียเนี่ยอ่อนไม่ใช่อ่อนเพราะเป็นเอชอย่างเดียวนะอ่อนเพราะว่าบาลมีไม่มีฮะตกลงไม่ได้เป็นหรอกไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะลักษณะมันอ่อนเนี่ยดูแลทุกคนเป็นห่วงครับถึงมาจัดโครงการบฟอร์มอมบฟอร์แดดบฟอร์กูเองบฟอร์อะไรก็ว่าไปฮะมันจะต้องพยายามพยายามเสริมแต่ว่ามันข้ความขึ้นนะ เพราะมันออกทุกช่องเล่ว่ะแล้วมันคิดประดิษฐ์ใหม่ๆบังเอิญเสียไม่รู้เป็นยังไงไปฆ่าหมอหยองสองร้อยล้านนี่ไปหาใหม่ก็ได้ครับไอ้โครงการดีๆเนี่ยปัญหาหนึ่งของเสียนะเสียเคยของเงินจํานวนมากจากรัฐบาลเสื้อแดงเนี่ยอืมเป็นพันล้านนะครับเพื่อไปสร้างกองกําลังแต่ปัญหาหนึ่งก็คือว่ากองร้อยเสียสร้างไม่มีใครชอบเสียทักคนเลยอ้าวอ้าวมีแต่คนเกลียดในเสียเนี่ยมันไม่รู้เป็นเหียอะไรก็คือคนยี่งอยู่ใกล้ยิ่งเกลียด มันเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายลาองนตาไปกระทืบเลยอืมันเป็นคนอะไรก็ไม่รู้คือบางทีหมาฟูฟูกินเลี้ยงอยู่แม่งหมาวิ่งบนโต๊ะทูดเงี้ยไปมีเรื่องพาเมียไปเขาไม่ให้ไปข้าววงข้าวังก็ไปทะเลาะเขาอีกอืเสียเนี่ยมันเป็นอารมณ์พุ่งพ่านครับมันแปลกแล้วมันขอโทษบางทีอารมณ์อารมณ์บางอย่างมันแปลปปวนแล้วมันผิดปกติ ไม่แต่ว่าถ้าได้พูดถึงอายุมากขึ้นก็น่าจะเริ่มงพวนี้น้อยลงหรือเปล่าหรือว่ามีมีเยอะมากขึ้นกว่าเดิมอีกมันคล้ายๆกับว่าผมว่ามันเป็นนิสัยถาวรนอืถ้าภาษาชาวบ้านหน้าปากซอยเรียกว่าสันดานม,มันแก้ลําบากมันเป็นคนอย่างนั้นนะเสียมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง คือมันเป็นคนที่ร่างกายมันฟิตมันเฟิร์มเออมันฟิตอันเฟิร์มเออมันฟิตอันเฟิร์มคือคุณมันดีมันมีซิทแพ็กมีงานไบฟอร์แดนฟอร์มมันเนี่ยโอ้กามเป็นมัดมัดแบบกล้ามเป็นมัดมัดเฟิร์มมากอ่ะมันลักษณะอย่างนั้นแหละครับก็คือมันเน้นร่างกายเน้นร่างกายแต่ว่าเนื่องมาจากว่าบารมีที่มันทำเนี่ยเสียมันไม่ค่อยซีเรียสเรื่องรักษาภาพมันได้ทอมเท่าไหร่ไอ้ทอมนี่เป็นคนมีกรรมไงคือรักษาภาพรักษาเงี้ยนี่นะ แต่ว่ามันก็ทําเพื่อตระกูลติจางหนึ่งคือต้องยอมรับว่าโดยความคิดนะไอเสียกับอุบรัตเนี่ยจะความคิดพัฒนาหน่อยเพราะมันเรียนต่างประเทศเรียนต่างประเทศนะมันก็เฉยเฉยอุบลรัตนพัฒนาสุดสุดเอออยู่ต่างประเทศนานได้สามีฝรั่งแต่ว่าทำหากินไม่ได้ก็เลยมาเกาะเนี่ยสบายดีเป็นพันล้านเพราะฉะนั้นมันมาวียดนามโบสนะครับในฝั่งประชาธิปไตยฝั่งเสื้อแดงคุณจะเป็นสลิมเสื้อเหลืองคุณอยู่เรือดามเดียวกันนะ ไอ้ฝั่งสตาร์วจริงไหมผมตอบคุณคุณว่าจริงครับมันเป็นสงครามระหว่างดาวดาวบนฟ้ากับดาวบนดินครับไอ้ทุกคนเรามันดาวบนดินอเราเป็นดาวบนดินเราเป็นชาวดินเนี่ยเราอยู่กับดินแต่มันเป็นชาวฟ้ามาดูถูกเราอะ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดของมันเนี่ยมันคือชนชั้นที่เอาเปรียบเราเราเป็นชนชั้นที่เสียเปรียบอ,อันนี้เป็นสงครามจริงๆครับคือสุดท้ายมันไม่มีการแตกกันภายในที่ หรือว่าขนาดที่รือว่าฝ่ายฝ่ายนู้นจะไม่มีใครก้าวหน้าพอที่จะปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองโดยที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อหรือเกิดคือทุกวในกี้ไปต่อหรือยังไครับทุกวันนี้คุณสังเกตว่าทําไมมันแรงกว่าเดิมในตอนตทนราชการแม้แต่สมัยยุคเปลมยุคเกียงศัก์นะมีหกสิบหัทัพสองสามฆ่ากันตายทหารตายเผาเผาทีหนึ่งห้าหกร้อยคนในวัดพิมาธาตุนะเขายังนีรโทษกรรมอภัยโทษเต็มที่เลยนะ นักศึกษากลับมาเรียนเรียนอะไรเรียนต่อเลยส่งนี้เลที่ไม่ว่างก็ได้เรียนที่ทําให้คนที่เป็นฝ่ายซ้ายเก่าเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้โอกาสเรากลับมาแล้วทลับมตอนนี้อาจารนบุคคลใช่ใช่เป็นบุคลแล้วบงกลับไปรับใช้เขาบางคนได้ดีได้ดีด้วยบางคนอยู่ใกล้ชิดนะได้ไปถวายพระพง์พระพรได้ไปเป็นคนใกล้ชิดสนิสนุมอะไรเงินทองไหลมาเทมาบางคนอยู่ในป่านะไปเปิดร้านเหล้าร้านเบียร์ก็ได้สิทธิพิเศษทําเครื่องดื่ม ปีละหกร้อยล้านขวดก็ได้โฆษณาแฮะไม่เหมือนคนอื่นคือคุณเป็นเบียร์เป็นเหล้าคุณบริษัทประกาศคุณได้โฆษณาเต็มที่ไม่มีใครว่าคุณถ้าเจ้ามีหุ้นอยู่ด้วยมีเอี่ยวอยู่ด้วยถ้าคุณเป็นเสื้อเหลืองเป็นสปอนเซอร์นะเพราะฉนั้นเสื้อแดงนี่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นเหลืองนะครับเสื้อแดงเป็นสปอนเซอร์ให้เสืออีกทีนะไอค้คมานี้เป็นสปอนเซอร์ให้เสืออีกทีเป็นคนเอาการเอาง,งานเนะี่ยเพราะมันฉลาดมันรู้ว่าจ้าเขาชอบคนแบบนี้ เจ้าเขาชอบคนแบบสนธิลิมทองกุลนะครับเขาชอบคนที่มันสู้จริงๆพุทธิสร a เขาโคตรจะชอบโคตรจะนับถือบุรพาพยักมันนับถือจริงๆเพราะว่าสู้จริงๆยิ่งเฮียขอโทษนะครับยิ่งเร็วยิ่งดีนะบุรพาพยากักในประเภทว่าลุยเลยยิงแม่งเลยถึง,งด้ดีดี mm. เข้าตอบแทนกันอย่างนี้นะครับมึงทําไปเลยลุยไปเลยเนะยเดี๋ยวพี่ช่วยเออเอาไปเลยเต็มที่มันเหมือนจ้างมือปืนนะจ้างคนไปทําร้ายคนดังนั่นีอนะครับ สงครามดวงดาวเนี่ยมันเป็นดวงดาวระหว่างประชาชนกับสถาบันกษัตร,ร,ริย์ระบบพิพน์นะตัวระบอบเองมันรู้มันไม่ได้โง่ลงมีระเบียบเดี๋ยวเดีเ๋ยเห็นบอกระบอบภูมิพลเถิเดในหลวงองค์ปัจจบันสวรรคตแล้วจะเป็นระบอบภูมิพลอยู่ไหมยังอยู่ยังไงครับอดีมันจะใช้โครงสร้างนี้เพราะว่าข้อที่หนึ่งนะในหลวงจะตายนะต่อเมื่อระบอบนี้สิ้นศัตรูลงค่อนข้างมากธรรมกายพังแล้วโดนเผาเรียบร้อยแล้ว ธรรมชโยโดนสึกแผงคอตายแล้วเละเตะหมดแล้ว,ลวทักสินไม่ได้เกิดยิ่งรักติดคุกไปแล้วอะไรเละคือกําจัดให้ราบเรียบเสื้อแดงก็ยอมรบับรัฐธรรมนูืม,มาเลือกตั้งคือกลับข้างกลับหัวกันหมดแล้วเนี่ยนะมันถึงจะมีการประกาศว่าราัชกาลที่เก้าสวรรคอเขาต้องการให้มันลาบเรียบเพราะเขาไม่แน่ใ,นใจว่านนเสีย,ยเสียภุมมต้านทานมันต่ําเพราะฉนั้นเขาประกาศเมื่อไหร่จบครับเดี๋ยวผมมีคําถามอีก คนที่เป็นสลิมหรือเสื้อเหลืองหรือรอยัอลิสในชุกวันนี้ที่รักในหลวงภูมิพลมากๆเขาไม่ได้รักพักปลมแล้วถ้าพักปลมขึ้นมาเป็นรอสิบจะมีการต่อต้านไหมไม่มีเพราะเป็นแนวทางของเพราะอะไรอ่ะคือกษัตริย์เนี่ยข้อที่หนึ่งนะพอเขาเป็นกษัตริย์แล้วเขาจะมีแต่ภาพดีๆกษัตริย์เนี่ยอาศาัยภาพอย่างเดียวครับเลวให้ยกให้กสท ทุกวันนี้ไอ้นอปชคใครต่อใครมันก็ด่ามันไม่เคยดาา่ากษัตริย์เหมือนเดิมเพราะกษัตริย์ท่านไม่รู้มีแม่คนไหนบอกกษัตริย์รู้คือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าทุกคนก็รู้ครับว่ากษัตริย์หนุนอยู่ปัญหาเดียวนะครับก็คือว่าคุณจะต้องรู้เข้าใจว่าไอการทําแบบนี้มีกษัตริย์ระบอบกษัตริย์ให้ท้ายเนี่ยมันพาประเทศไปสู่เกาหลีเหนือนะครับพระบาทชนกมันไหวนะสมัยสัมคืนนะ แต่มันว่ายไปไหนคุณรู้ไหมไม่รู้ครับมันว่ายไปเกาหลีเหนือเฮ้ยมันเป็นมหาชนะกแล้วคือมันบ้าแล้วอ่ะมึงว่ายเนี่ยนะไอ้ที่มันพยายามทุกวันนี้คือมันว่ายน้านะไปเกาหลีเหนือคุณจะไปกับมันเหลอมหาชนกเพราะฉะนั้นคนเห็นก็ว่าคุณจะไปอย่างนั้นเหรอคุณจะไปกับมหาชนอกองนี้อ่ะฮะ <laughs> คุณไม่รู้จริงผมถามคุณสลิมน,นี่ฉลาดจะตายอนอยากคุยกับสลิม เส้นลิ้นเสนเหลืองนี่ค่อนข้างฉลาดนะครับคุณไม่รู้ว่าประเทศไทยจะไปไหนอาจจะไปไกลกว่าเกาหลีเหนืออีกเพราะว่าเขาคิดว่าเฮ้ยประเทศเกาหลีเหนือจริงๆแบบโอ้ยต่อต้านอเมริกาได้อะไรในไทยก็ต้องมีเอกลักษณ์ของเราแบบนั้นบ้างเนี่ยคุณจะต่อต้านใครไม่เป็นไรหรอกแต่ขอร้องคุณอย่าต่อต้านมนุษยชาติคุณอย่าลืมนะครับว่าอย่างนั้นนะฮิตเลอร์มีสิทธิ์จะฆ่าคนยูใช่ไหม ครับเขาอาจจะมองว่าพเด็ดการใช่ไหมมันไม่ใช่คือตอนนี้โลกยุคนี้มันไม่ใช่โลกยุคนี้เป็นยุคสงคราม<ต>โลกครั้งที่สองสลิมก็าอาจจะคิดไปถึงขั้นว่าคิดเหมือนฮิตเลอร์ฆ่าแสดงให้หมดฆ่าพวกล้มเจ้าให้หมดอะไรอย่างเงี้ยฆ่าพวกต่อต้านให้หมดเออมันอย่างงี้ไงเพราะฉะนั้นนะระบอบกาาษัตริย์มันใช้วิธีการแบ่งแยกปกครองมันสร้างสินที่เกลียดกว่าอ,อย่างซัดดามอยู่ได้เพราะว่ามัต่อต้านอเมริกา ใครต่อต้านตาดำบกมันทั่วบริการถาเกบอกแบ่งแยกแล้วปกครองเกิดอย่างนี้ถ้าไม่มีทักษิณไม่มีธรรม,มการไม่มีอะไรที่เป็นอีกขั้วหนึง่งแล้วแบบนี้ประชาชนมารวมกันมันทําไงหมายถึงว่าถ้าไม่มีหเหรอก็ไม่มีอะไรที่มันแบ่งแยกแล้วไงไม่มีอะไรที่ขัดแย้งมีครับก็สร้างมาหมดทักษิณอะไรมามันจะมีอยู่เรื่อยๆมันจะสร้างขึ้นมาเรื่อยเรคืออย่างนี้จะทาลายทักษิณไม่มีทักษิณก็มีอย่างอื่นไม่ใช่คืออย่างนี้จะทาลายทักษิณทาลายธรรมการทำไมถ้าเกิดอนาคตต้องสร้างสิ่งที่เหมือนทักษิณกับธรรมการขึ้นมาใหม เพื่อขัดแย้งมันจะมีอยู่ครับม,มันเป็นความดำรงอยู่มันต้องทำลายสิ่งที่ก้าวหน้าสิ่งที่ดีกว่าเพื่อมันจะได้อยู่ได้อืมถ้าประชาชนสมมติว่านะมันปล่อยให้การเมืองำเนปกตินะแล้วทำไมอย่างนี้ไม่เลี้ยงทักษิณเอาไว้เพื่อสร้างความขัดแย้งต่อไปล่ะครับแตแ่วแบ่งแยกปกครองต่อไปอันนั้นจะเป็นความโง่ไงคี่จริงจริงมันไม่จะเป็นผมบอกการชนะแประชาชนไทยง่ายมากคือมันแตกอย่างนึงนะคุณัธเกตนะสมัยที่ เขาสู้มาสมัยจอมพลปอสมัยสลิดเขาฉลาดใช้สลิดไปล้มจอมพลปอใช่ไหม,มแล้วเขาก็ใช้เตะไปล้มเกียงศักดิ์แล้วเขาก็ใช้คนนู้นใช้คนนี้เขาก็ชนะคนมนิ์ใช่ไหมค,คนมนิดซึ่ชนะยากเขาังชนะนชนะปัจจุบันชนะง่ายแต่เขาไม่ยอมชนะคือเขาแข็งเกินไปเขาดือ้อเขาเหมือนเหมือนมันถึงข่าววินาศวิบัติมันดือ้อมันด้านมันเหมือนไล่คนให้จนกรอก เสื้อแดงนี่คุณชนะเสื้อแดงง่ายชิเป่งไงเสื้อแดงเสือเหลืองง่ายจริง,งนะคุณก็บอยยกเลิอกอะไรทักสินประกาศคุณก็บอกเหมาเข็งท้าเจ้าประกาศไม่มีใครบอกเหมาเข็งจริงไหม<ะ>เจ้า,จาประกาศคาเดียว,ยวไห<ป>มย,ยังรอสิบขึ้นมาเออเลิกแล้วตกันนะเออั่นและผมัคิดอยู่เลยว่าไม่แต่เขามาล้างเจ้าจะมาทําเองหรือเปล่าไอ้เดียรโทสกรรมเหมาเข็งใช่คือถ้าเจ้าทําเองไม่มีใครต้าน เหมือนคอสชอทําเองอะไรเอง <c oughs> ไม่มีใครต้านแต่ถ้านักการเมืองทํ<ท>า <ำ S 1> จะมีคนต้านมันจะมีโมเดลตรงนี้อีกด้วยนะที่มีคนคิดกันอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเสียขึ้นแล้วจะมีโมเดลแบบพฤษภาธรมิมามา,มาสลายความขัดแยง้งแล้วก็มีโท้โตรสกร,รมทุกฝ่ายเสียจะกลายเป็นแบบโอ้หมหาราชอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่คุณพูดเป็นไปได้มากคือคอสชอจะเป็นผู้ร้าย ครับคอสชจะยอมเป็นผู้ร้ายเหมือนเหมือนกับสุดจินดามัสจยอมไม่ยอมมึงต้องเป็นผู้ร้ายเพราะว่าเพราะว่าข้อที่หนึ่งกดเกณฑ์เกมนี้นะครับเกมระบอบพิพิธล์ข้อที่หนึ่งระบอบต้องอยู่เจ้าจะต้องดีเสมอกูไม่รู้กูบริสุทธิ์มึงทะเลาะกันเองเนเสื้อแดงเสื้อเหลืองตีเนคอชั่นทงเข้ามาคมึงทะเลาะกันวุ่นวายมึงไม่ยอมจบคอรชเข้ามาแล้วพมาปุ๊บนะคอรชใช้ไม่ได้บางทีเผด็จการดีชิบเพง พอลงจะอำนาจโดนยึดทรัพย์คุณเข้เกตไหมครับมันตอบแทนยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเจ้าจะสร้างลักษณะที่ให้ตัวเองดูดีอืมอันนี้แหละเป็นจุดอ่อนของเจ้าที่ว่าตรงตัวเองต้องดูดีครับมันี่มีหนึ่งหนึ่งสองไงครับเพื่อประกันว่าตัวเองดูทห้ตัวเองในเใที่สุดใช่ใช่ใช่มันเป็นการการอีกชันหนึ่งห้ามคนคิดห้ามคุณเพ่าไว่าเพราะคนไม่เห็นนะตอนนี้มันแย่น่อยมันมียูทูบ มันมีเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเนี่ยนะมันเกิดการลำบากเพราะว่าเส้นหนาสําคัญที่สุดคือโซเชียลมีเดียก็คือนี่คต่อไปเนี่ยนะปิดปิดข่าวนี้มีข่าวอยู่ว่าเขาจะสร้างเฟซบุ๊กของไทยเลยเขาจะปิดเฟซบุ๊กไม่ให้คนไทยเล่นได้แล้วเขาก็จะสร้างโซเชียลมีเดียที่เป็นเฟซบุ๊กของไทยมาเลย้วแต่ดิสกุลบอกว่าไอ้พวกล้มเจ้ามีเฉพาะต่างประเทศเมืองไทยไม่มีใครล้มเจ้าจริงไหมมีข่าวที่แจ้งให้ทราบนะครับการล้มเจ้าเป็นหลักมันต้องล้มในประเทศนะครับ อยู่ตรงไหนตรงนั้นสีลาดบางกอกน้อยท่าบางหลังท่าช้างเอาให้หมดอย่าให้ไม่มีทางรอดมึงลงเรือกูเล่นเรืออย่าให้มันรอดไปได้นะทุกยอมยานะร้านข้าวแกงร้านขายอะไรก็แล้วแต่นะทุกวันนี้มันรังแกคุณนะทุกวันนี้นะเดี๋ยวนี้มันห้ามขายของมันกลัวคนจะไปวางอะไรไม่รู้นะป่านุกป่านน้ำเขาบอกผมนะแม้แต่รูแต่ท่อมันดูหมดนะมันกลัวจะไต้หาโคตรกลัวเลยเพราะมันแพ้ได้ทีเดียวนะครับแล้วมันแพ้มันจะหมดนะ ทรัพย์สินของมึงทั้งหมดเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบและฐานอย่าหงหนึ่งนะมึงจะทําอะไรกินพวกเราเสื้อแดงเสื้อเหลืองสลินนะมีอาชีพมีความรู้ความสามารถแต่พวกเจ้าแต่ละคนไม่มีครับสินวันวลรีนะมึงไปแฟชั่นใครจะไปทํามึงเคยทําเองแล้วกูถามมึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยู่ได้ครับโดยที่ไม่มีมันแต่มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราและถ้าไม่มีมันทุกคนจะดีขึ้นจริงไม่จริงคุณไปดูอเมริกาี่มีเจ้าไหม คุณไปดูประเทศที่เ,เขาลา้มจ้า<ด>ิผมพอคำถามสุดท้ายาปิดสำหรับช่วงนี้ก็คือผมมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปคุยกับทางหมอตูนว่าในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนภาราชการคนเหล่านี้เขาบอกว่าเห็นด้วยนะกับก,ก,ก,การแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่าไม่ไม่เอาในรัชสมัยนี้เขาบอกรัชสมัยหน้าลุงคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ฝ่ายซ้ายเก่าที่ไปรับใช้ตอนนี้จะกลับมาในมุมของเรื่องการปรับปฏิรูปสถาบันในยุคต่อไป ผมบอกคุณนะไม่ต้องรอเสียทุกวันนี้เขาก็เอาแหละคุณแล้วคุณไม่ต้องรอเสียขึ้น lawsuit, หรือภูมิพลตายไม่ต้องรอครับวันนี้เขาเอาคุณแล้วจริงดิวันที่ออคอสชขุถามพนะง,ง,งนะนั้นมึงขุดถามไปหมอตุลถามหมอเลียนทองนะถามไปสุดขั้วถามไปลิ้นลิมทองกุลนะสนที่คุดถามมึงไม่รู้ว่ามันประเทศไทยจะเป็นมึงไม่รู้จริงวะฮะไอลินไอเฮียจบประวัติศาสตร์จบจากโน่นอเมริกามึงไม่รู้อ่ะขุถามมึงไม่รู้จริงว่าประเทศไทยมันกำลังจะไปไหน มึงไม่ต้องรอสิบรอสิบเอ็ดแล้วทุกวันนี้มันมันไปอย่างนี้แล้วมึงก็รู้ว่ากษัตริย์ไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะเขาจะตายไม่ตายไปเกี่ยวข้องอะไรกับมึงว่ามันจิบหาอยู่ดีไอ้คอร์ชอเนี่ยมันเป็นรัฐทิปัดมันอ้างมันทําอะไรก็ได้แล้วมึงจะไปเถียงกันเรื่องรัฐมนญดีไม่ดีป่าโกงปราบโกงกูถามมึงนักการเมืองประเทศไหนไม่โกงกูถามไงเกาหลีใต้โกงมันประหารแล้วมันมีโทษศัตรูไหมเกาหลีใต้โคตรโกงญี่ปุ่นก็โกงลาวก็นกี่คน แล้วกูถามว่าทหารไม่โกงอ่ะถามคําเดียวในหลวงไม่โกงอ่ะประเทศไม่โกงอ่ะฮะมึงเที่ยวมันไม่โกงอ่ะแม่งมันอยู่เหนือกฎหมายไม่ไม่โกงอ่ะของคุณนะโกงไม่โกงก็ผิดถ้าคุณไม่เป็นพวกมันนะผิดหมดถ้าเป็นพวกมันนะถูกหมดอ่ะกูถามว่าไอโครงการนมบูดโครงการจำนำข้าวไปทิ่ตัดโครงการยางที่จุลินไอจุลินทวิสิทธ์มันเผาโกดังกูถามว่าไม่โกงอ่ะสุเทพนี่ไม่โกงวะฮะ สุเทศทั้งสุบันนี่ไม่โกงอะ่ะไอ้รงพักไม่โกงอะ่ะไอ้เรือหอไม่โกงอะ่ะมันโกงทั้งหมดนั่นแหละมึงก็รู้เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปใช้สตีรอเก้าตายรอเก้ามันตายไปแล้วจากความรู้สึกรอเก้ามันเป็นคนทําลายอนาคตลูกหลานเรานะไม่ต้องรอมันตายหรอกแต่สิ่งสําคัญก็ไอ้ระบอบนี่นะจะไปหวังอะไรได้ ผมถามคุณไม่มีทักษิณทักษิณมึงตายหาให้หมดเลยนะตะกูลชีวตาให้หมดเลยแล้วใครจะมาเล่นการเมืองแข่งกันลูกกูถามใครจะกล้าแข่งแข่งมันหาว่ามึงแข่งกันในหลวงอะ่ะกูถามมึงทำรรมาการมันทาอะไรให้มึงเดือดร้อนปิดถนนทำมาการมันเคยทําอะไรปิดถนน,นเลยปิดชุ์ราชการเลยขัดขวางการเลือกตั้งเหรอฮะทำอาการทั่วโลกเขายกย่องนะมีประเทศเดียวมีปัญหาคือประเทศไทยนะมึง ทักษิณกูถามว่ามีประเทศไหนด่าทักษิณมีไหมก็มีแต่ประเทศไทยมีแต่คนคนในหลวงธรรมการนี่มีใครเขาด่ามีไหมว่ามึงไปนชาพุทธยังไงมึงเกดธรรมกายกูถามมึงมันทำบุญทาม,มามันเงินทองเยอะแล้วในหลวงอะเยอะกว่ามันหรือเปล่าในหลวงทำเฮียอะไรกูถามมึงฮะ <laughs> ไอหาพี่มันนะมันทำใหญ่ที่สุดในโลกไปดูนะขนาดขึ้นเขาบิน,นยังเห็นเลย ่อไปไม่รู้มันจะใหญ่กวามแพงเมื่อกี้ไม่พูดถึงวังหรือว่ารัฐธรรมการครับ <laughs> ไม่รู้แล้วเขาทําเนี่ยนะคนรุ่นหลังเขายุตเจ็ดสิบกว่าเขาบ่วยแปดโรคนะมึงจะทําอะไรเขาอีกหลวงพ่อสมพิโยเขาเชื่ออะไรผมก็ไม่เคยเชื่อเขานะถ้าขนาดนั้นอยู่ประเทศไทยไม่ได้จะติดคุกนะกูถามว่าแล้วใครจะอยู่ได้บนประเทศนี้อ๋อพงวัาสมชายชื่อเสียกรอ,อยู่ได้ใช่ไหมสมชาย <laughs> <laughs> ต้องเคีียแบบนั้นถึงอยู่ได้ แล้วลูกหลานจะสนอนยังไงวะถานแต่ละคนนะมึงจะสอนลูกหลานนี่ยังไงฮะอยู่ประเทศนี้มึงต้องทําไงโอ้ไม่ยากเรปะป้าทําแบบสมชายสุเจียกรน,นะ <S <S 1> <S 1> เยี่ยมันถึงขั้นทําถ้าบวกก็เป็นพูด <S 1> <S 1> <S รจริงพูดถึงไอ้ธรรมชยโยก็ควรจะพูดถึงในองค์การส่งเหมือนการเทียบกบบพุทธชายสละหรือว่ากิตติบุโทโธก็ได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไปเทียบกับสมชัยมันคนละเรื่องเออไปเที่ยบภูมิพลก็คนละเรื่องนะ ลุงลุงมีมีอะไรเพิม่มเติมเอาปิดปิดท้ายสักหน่อยแล้วกันก็ปิดจริงๆครับปิดจริงๆแล้วครับเวลามันเลยมาเยอะก็ะจริงๆอ่นะนะไอทฤษฎีที่ว่ารอรอสิบไม่ต้องรอหรอกครับแล้วบอบกษัตร,ตร,ตริย์ปกครองมาเจ็ดสิบปียาวนานที่สุดในโลกไม่ใช่ความภูมิใจเป็นความอัปยศอัปยศเราพวกมึงทนกันมาได้ยังไงวะฮะมึงทนคนแบบประยุกต์ได้ยังไงอย่าลืมถ้ามึงรักราชการที่เก้าเนี่ย มึงต้องรักประยุทธ์้วยนะมึงต้องรักไ Jamie, i, ah. อ้ไัยบุญคุ้มฉายาคุ้มดีคุ้มบ้าอืมึงต้องรักมันทุกๆคนนะมึงต้องรักสื่อทุกสื่อมึงต้องรักสารที่มันตัดถึงเข้าข้างกันเนี่ยมึงต้องรักคนที่ทําลายประชาธิปไตยมึงต้องรักการรัฐประหารมึงอย่ามากระแดะมึงรักในหลวงแล้วมึงอย่าพู้อย่างงี้มึงรักในหลวงมึงต้องรักความมีเหี้ยทั้งหมดที่ในหลวงทําที่ในหลวงรับรองที่ในหลวงรู้เห็นน่ะมึงต้องรัก และสิ่งนั้นก็คือว่ามึงไม่รักลูกรักเมียรักอนาคตลูกหลานเลยมึงจะรักก็รักไปเถอะวาแต่กูไม่รักเท่าน,นั้นแหละอ่าโอเคครับก็ทิ้งท้ายไว้เพียนเท่าน,นี้ครับก็เดี๋ยวอ่าอดาาลุงสนาหลวงกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับช่วงร้องราทำเพลงรองช่วงโฟนอินครับถ้า,าทางอาจารย์สมศักดิ์เจียมรอโฟนอินอยู่ก็โทรเข้ามาได้หรือว่าไม่รอก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปเห็นว่าไปเม้นอยู่ของอาจารย์ธวัชัย <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับผม ไฟเย็นพบประชาชน